ต่อยอดจากคลิปที่แล้วเข้าโค้งตัว L ครับนี่ครับเราจะ drift เสร็จปุ๊บแล้วก็ตรงใช่ไหม แล้วก็ drift ใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ตรงอีกรอบนึงทีนี้มาดูแบบนี้ครับ drift เสร็จปุ๊บ ไหลไปต่อครับไม่ตรงนะไหลยาวไหลยาวแล้วก็มาต่อโค้งอย่างนี้เลยและนี่ก็คือการดันล้อเขียวดันล้อเขียวเราจะใช้กับโค้งต่อเนื่องกัน2โค้งที่มันไม่ได้ห่างกันมากครับที่มันสามารถไหลยาวต่อเนื่องกันได้มันจะทำให้เสียความเร็วน้อยกว่านะ ถ้าเรา drift มาเนี่ยแล้วเราขับตรงเรา drift ใหม่อีกรอบนึงเนี่ยมันจะทำให้เสียความเร็วมากครับโดยเฉพาะตรงจุดที่เราต้องเริ่ม drift ใหม่ ก็คือถ้ามันต่อเนื่องกัน2โค้งไหลถึงเนี่ยเราจะไหลยาวไปเลยครับไหลเขียวไปเลยครับแล้วก็ไหลไปอีกโค้งหนึ่งต่อเนื่องยาวไปเลย มันจะทำให้เร็วกว่านะซึ่งการทำแบบนี้ได้แปลว่าอะไรครับต้องจำทางให้ได้ครับจำทางให้ได้ว่าด่านไหนมีโค้งที่มันสามารถไหลแบบนี้ได้ วิธีการครับก็ต่อยอดจากการเข้าโค้งตัว L เลี้ยว drift เบาๆ drift หนักๆเพื่อจิกหน้ารถเสร็จแล้วคืนหน้ารถโดยกดลูกศรตรงข้ามคืนหลอดเขียวทีนี้พอมันคืนหลอดเขียวปุ๊บกลับมากดลูกศรทางเดิมตัวนี้คือปุ่มซ้ายรีบกดนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ drift หลุดทีนี้เราก็ประคองซ้ายไปเลยเรื่อยๆไหลไปเลยครับประคองประคองประคองแล้วก็เหมือนเดิม drift จิกหน้ารถคืนหลอดเขียวแล้วก็เลี้ยงเขียวออก ดูใหม่ครับ เลี้ยว drift drift ซ้ายซ้ายซ้ายขวา ซ้ายประคองไปประคองไปอย่าให้หลุดซ้ายซ้ายซ้ายถึงอีกโค้งหนึ่ง drift ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายเลี้ยงเขียวออกซ้ายซ้าย เลี้ยว drift drift ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายดันไปซ้ายซ้ายซ้าย drift ซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายเลี้ยว drift drift ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายดันไปซ้ายซ้ายซ้าย drift ซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายดูเลี้ยวขวาบ้างเลี้ยว drift drift ขวาซ้ายขวาขวาขวา ขวาขวาขวา drift drift ขวาซ้ายขวาขวา เลี้ยว drift drift ขวาซ้ายขวาขวาขวา ขวาขวาขวา drift drift ขวาซ้ายขวาขวา ทีเนี้ยการดันล้อเขียวแต่ละคันเนี่ยจะแตกต่างกันบางคันเขียวแล้วไถลออกบางคันเขียวแล้วไม่ไถลออกก็ต้องมาดูที่กราฟตรงนี้ครับ small angle drift หรือว่า drift มุมแคบถ้าตรงนี้มันน้อยเนี่ยจะไถลออกถ้ามันมากเนี่ยก็จะไม่ไถลออกก็ต้องกะน้ำหนักแต่ละคันนะก็ต้องฝึกให้ชินแต่ละคันไปนะครับผมเคยทำคลิปรวมไฮไลท์การดันล้อเขียวไว้แล้วนะครับในคลิปในช่องผมนี่แหละคลิปเก่าแล้วก็เดี๋ยวจะมาย้อนให้ดูอีกรอบนึงในคลิปนี้นะครับก่อนจะไปดูก็ฝากสปอนเซอร์ร้านเติมเกมของเราแป๊บนึงครับ Rut Shop Gaming บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัยร้านจดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมายมีเกมให้เลือกเติมโปรโมชั่นพิเศษมากมายร้านเปิดทุกวันทักปุ๊บเติมปั๊บสนใจ inbox ทักเพจหรือ add ไลน์ได้เลย Rut Shop Gaming
Countersteer immediately when you spin to stabilize the vehicle.
This is the speed you deserve.
Pay attention to steering control and keep the body stable. Countersteer in time to stabilize the car.
This is the speed you deserve.
When the drift angle is too large, countersteer immediately.
Let's go. It's just within our reach.